PTS Tier List วู้จัดอันดับความเก่งทีมในโปรลีก
PTS Tier List
16 ทีมนะครับ
เทียทอนไฟทีมเต็ง
อันดีก็ดีนะทีมชาติด้วยแปะเลยไม่ต้องพูดถึงความเก่งเยอะรู้มือกันอยู่
ทีมชาติสองคนขนาดนี้ปะ
ฟุกนะฟุกนะ
เอ้า
บอดฟุกนะนี้
อะ
ฟอเรสเวฟน้องชายกูพูดถึงอะถูกปะล่ะ
จัดให้เน้นๆ
กูให้ดี
ไป
ดีนี่ถือว่าดีมาก
ดีมาก
ดีมาก
และเออะไร
เดี๋ยวมันมีทีมไม่เหมาะอยู่พูดถึงอะไปพี่กับบูแล้วกัน
โอเค
ดีลบแล้วกันเอ้ย สูงกว่าฟอเรสว่ะคิดยากเลยว่ะเอาเป็น บู
โอ้โห
กูแปะถูกได้ไหมเนี่ย เอาผิดได้ นี่
AG พี่ยูพี่ชาย
พี่ชายใคร
พอด
โอเค
จัดให้คมๆจัดโนต้องอยู่ด้วยกัน
โอเคเพื่อนโอเค TSK
แสบ
กูว่าไม่ชอบตาแดงๆ
ไป
แปะไม่ต้องคิด
ขนมบอทเพื่อนรักแฮมซี่
ใช่แปะเลย
จัดให้เลย
มึงคิดว่ายังไงเพื่อนกูว่าเขาเก่ง คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์
ไม่เกี่ยวผมครับ
ไม่เกี่ยวยูฟิเลีย
ไอโอเพื่อนรักไอโอเพื่อนรัก
น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ ถูก
ไปโอ้โห
เขาเรียกว่าเพิ่งขึ้นมาด้วยกันอันนี้ขึ้นมาจาก PTC ไงสองทีมเราต้องให้เกียรติทีมที่อยู่นิดนึงถูกป่ะ
โอเค
อันสุดท้ายของมึง
แมกเนติก
โอ้โห
พี่ทัศน์พี่ชาย
ทีมรักไดโน่
ไป
ให้กูถือ
จัดการ
เราให้เกียรติอยู่แล้วถูกป่ะล่ะ
ให้เกียรติโอ้โห
นี่เราวางนี่เป็นเขาเรียกว่าสามทหารเสือ
ให้เกียรติเหรอ
สามทหารเสืออยู่ด้วยกันโซนเดียวกันสามทหารเสือ
โอเค หนักมาก
ว่าออกอากาศได้ปะว่าโดนแน่เลยวะ
โดนอ่ะ
เซตต่อไปแชมป์โปรลีกซีซั่นที่ผ่านมา
เอ้ย ตึง
โคตรตึง
เสริมผู้เล่นใหม่เสริมผู้เล่นใหม่มาอีก
ไปซาอุด้วย เออใครวะไม่รู้แปลไปก่อน
โอ้โห เพื่อนรักกัน
ได้อ่ะน้อยกว่าน้องนิดนึงน้องชาย
<laughs>
ทีมน้องชายต้องให้น้อยกว่าน้องนิดนึง
สิงโตคำราม FW
เฮ้ย ทีมเก่าทีมรักพี่ชายพี่เอส
พี่เบียร์พี่นิว
โอ้โหรู้ชื่อคนเลย
จัดให้
โอ้โห
อยู่ด้วยกันค่ะอยู่กันเป็นฝูง
ทำไมเทเลสมันสเปซสปะอย่างวะว่าไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไปติด
ไอคอนน่าจะเป็นทีมพี่นิวปอเชสพี่ชายอยู่ที่รักเหมือนกัน
สุดที่รักอย่างนี้จัดเลย
อ่ะ เขาเรียกว่า นี่โซนนี้คือโซนลุ้นแชมป์นี่ลุ้นแชมป์เลย
อุ้ยไม่เกี่ยวนะครับ
เปล่าครับ
ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่มีอะไร แปะตรงอื่นแล้วกัน
หล่นเอง
อ่ะต่อเลยพุก
และทีมนี้ครับ
หมาชน
อีอารีนา
เฮ้ยพี่ปื้ม
พี่ปื้มขา
พี่ปื้ม
อุ้ยโทษครับโทษครับโทษครับเปิดทำร่วงโทษครับ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่โดนเนาะ
ไม่โดนคิดมาก
ครับ
นี่โอ้โห ฮอก ฮอกฮอกนะครับผมฮอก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 มีใครบ้าง นี่ขาดสี่ทหารเสือ
ครบครบ
ฟุกสองคนท้ายเอาไปก่อนเลย
มาครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ตัดสายฟ้า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไม่เกี่ยวแล้วครับ ปราสาทสายฟ้านี่ครับ อยู่กันนี่เลย
เฮ้ย
นี่เห็นใจนะ
เห็นใจด้วยของจริงว่ะเห็นใจด้วยทีมสุดท้าย
ทีมที่เต็งที่สุดครับ ฟูเซน
ฟูเซน พี่โมพี่ชายอีกแล้ว
พี่โมพี่ชายครับผมจัดให้เลยนะ นี่แล้วกัน
จริงกูว่าได้อยู่ใช่ตรงนั้นเลยบอดฟุกครับบอดฟุก
นี่ครับ ตอนนี้เอ้ย
และอธิบายด้วยทำไมต้องแปะตรงนี้
ให้เกียรตินะ
อ๋อให้เกียรติมันก็ไม่ได้กลับล่างกลับด้านนะเพื่อนตารางอ่ะ
เอ้ย
มึงให้เกียรติยังไงวะ
มึนว่ะ มึนว่ะโทษที
แต่ถ้าตรงนี้
ตรงนี้
มึงชัวร์เลย
พอดีเป๊ะที่ว่างไม่มีใครยุ่งด้วย
โอ เคเพื่อนกูว่าโอเคกับมึงทั้งนั้นนะ ที่สุดท้ายครับ Attacker Clan
รู้มือครับ
ไม่ต้องพูดเยอะคือคนก็เห็นฟอร์มอยู่เนาะ มันแบบ
ไป เอ้ย ไม่พอ
มันตึงตา
นี่เลย
เขาไม่เห็นโลโก้ทีมเรา
โอ้ย ขอโทษ
เขาแค่นี้เขาก็ไม่รู้จักแล้ว
นี่ครับ
ตามนี้ครับ tier list ของพวกผมแฮมซี่กับบอทฟุก ก็ตามนี้
ขอโทษครับ
ฝากเชียร์ Attacker Clan ด้วยนะครับผมซีซั่นนี้นะครับผมก็ จุดสูงสุดอะพวกผมจองไว้แล้ว แค่นั้นแหละ ไม่ต้องพูดเยอะ
ดูตาม tier list เลยครับ
ตามนี้ ระวังตัวโปรลีก15ทีมที่เหลือ อย่าให้เจอ
พอแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ